กรมชลประทานเป็นองค์กรภาครัฐที่ดูแลและบริหารจัดการน้ำในประเทศไทยมาอย่างยาวนานถึง หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีค่ะ และยังสร้างวิถีชีวิตดูแลความเป็นอยู่ของประชาชนคนไทยอีกด้วย และที่สำคัญในตอนนี้ก็กำลังเตรียมความพร้อมในการที่จะก้าวสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะที่จะมุ่งเน้นสร้างความมั่นคงด้านน้ำหรือว่า Water Security ให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ และในโอกาสนี้จึงได้จัดทำนิทรรศการเสมือนจริงขึ้นมานะคะ หรือว่า Virtual Exhibition ในชื่อว่า RID Team สานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคนภายใต้คอนเซปต์ RID Floating City เมืองอัจฉริยะเหนือน้ำค่ะ โดยจะนำเสนอในรูปแบบ สามร้อยหกสิบ องศาผ่าน หนึ่งหนึ่งเก้า year dot rid dot go dot th ซึ่งสามารถเข้าชมได้ทุก device นะคะ และวันนี้กรมชลกับชลลี่จะมาแบไต๋กิจกรรมนี้ให้ฟังค่ะ นิทรรศการนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า โซนด้วยกันนะคะ โดยโซนที่ หนึ่ง ก็คือปณิธานแห่งสายน้ำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ ในโซนนี้จะเป็นการเล่าให้เห็นถึงแก่นแท้ของกรมชลประทาน ที่ตั้งปณิธานเอาไว้ในเรื่องของการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า จนมาถึงปัจจุบันค่ะทั้งหมดนี้ก็เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำบริหารจัดการน้ำให้มีความสมดุลสูงสุด และก็เพิ่มความเชี่ยวชาญในงาน รวมถึงการพัฒนาระบบงาน ให้มีมาตรฐานที่ทันสมัยค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการใส่ใจการมีส่วนร่วมของประชาชนทุกภาคส่วน มาต่อกันที่โซนที่สองนะคะ ในโซนนี้ก็คือการเดินทางแห่งสายน้ำ การพัฒนาแหล่งน้ำ และการเพิ่มพื้นที่ชลประทานค่ะในโซนนี้จะเป็นการเล่าถึงแผนงานและโครงการของทางกรมชลประทานที่ให้ความสำคัญกับการกระจายน้ำ รวมถึงรักษาระบบนิเวศทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรม การท่องเที่ยว ตลอดจนคมนาคมขนส่งทางน้ำ เพื่อที่จะช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ รวมถึงเศรษฐกิจของประเทศเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วค่ะด้วยการขุดคลองเชื่อมโยงน้ำระหว่างแม่น้ำสายหลัก แล้วไปต่อยอดสู่การสร้างประตูระบายน้ำค่ะ รวมถึงการพัฒนาแหล่งเก็บน้ำขนาดใหญ่ เพื่อประโยชน์ทางด้านอุปโภคบริโภคของประชาชนทุกคนอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม รวมถึงการรักษาระบบนิเวศทางด้านการเกษตร อุตสาหกรรม การท่องเที่ยว ตลอดจนคมนาคมขนส่งทางน้ำ เพื่อช่วยให้ชีวิตความเป็นอยู่ และเศรษฐกิจของประเทศเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนโซนที่สามก็คือเรื่องเล่าจากสายน้ำการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานค่ะ ในโซนนี้จะเป็นการเล่าถึงการเปลี่ยนแปลงรวมถึงทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดในธรรมชาติ ซึ่งกรมชลประทานในฐานะผู้ดูแลจัดการน้ำก็ได้เตรียมรับมือกับทุกปัญหาที่เกิดจากน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลบริหารจัดการ การเฝ้าระวังไปจนถึงการตรวจสอบสถานการณ์ที่เกี่ยวกับน้ำอย่างใกล้ชิดค่ะนอกจากนี้ยังมีการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะหรือว่า Smart Water Operation Center นะคะ โดยจะทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศ สภาพน้ำ ทั้งจากแม่น้ำ แหล่งเก็บกักน้ำ หรือว่าอ่างเก็บน้ำค่ะ ซึ่งก็มีการเก็บข้อมูลทั้งแบบรายวัน รายชั่วโมง และเรียลไทม์ในช่วงวิกฤต ด้วยระบบการติดตาม ไปจนถึงการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย จากนั้นก็นำข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะ มาประมวลผล มาวิเคราะห์ คาดการณ์สถานการณ์น้ำ และที่สำคัญคือนำไปช่วยประกอบการตัดสินใจในการบริหารจัดการน้ำให้มีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ และโซนต่อมาโซนที่ สี่ ชีวิตกับสายน้ำ การบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วม ในโซนนี้นะคะเป็นการเปิดโอกาสให้เราทุกคนได้มีส่วนร่วม แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนในการส่งน้ำไปจนถึงการบำรุงรักษาแหล่งน้ำผ่านเกมตอบคำถาม ภายใต้แนวคิดสำคัญที่ว่าการจัดการน้ำอย่างสมดุลจำเป็นต้องอาศัยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อให้การใช้น้ำเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ มาถึงโซนสุดท้ายโซนที่ ห้า แล้วนะคะ โซนนี้คือนวัตกรรมแห่งสายน้ำกรมชลประทานกับการก้าวไปสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะ โดยในโซนนี้จะเป็นการเล่าถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการก้าวสู่การเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงด้านน้ำค่ะ ซึ่งนวัตกรรมเด่นๆของกรมชลประทานก็จะมีตั้งแต่กระบวนการสำรวจภาคพื้นดินด้วยสัญญาณดาวเทียม กระบวนการสำรวจพื้นผิวน้ำด้วยเทคโนโลยี Echo Sounder แบบ Multi Beam นอกจากนั้นก็จะมีการสำรวจทางอากาศด้วยการใช้เทคโนโลยีการถ่ายภาพทางอากาศ ทั้งหมดนี้จะช่วยเพิ่มความแม่นยำรวมถึงการจัดการทรัพยากรน้ำได้อย่างทั่วถึงค่ะ สำหรับนิทรรศการ RID Team สานพลังน้ำเป็นหนึ่งเพื่อทุกคน เนื่องในวาระวันสถาปนากรมชลประทานครบรอบ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปี สามารถรับชมได้ผ่านทางเว็บไซต์ย้ำอีกทีนะคะ หนึ่งหนึ่งเก้า year dot rid dot go dot th ค่ะ ซึ่งตัวกิจกรรมที่จัดขึ้นไปแล้วตลอด สาม วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชาชนให้การตอบรับดีเกินคาดมากๆเลยนะคะ การันตีด้วยยอดผู้เข้าชมกว่า หนึ่ง ล้านวิวค่ะ และนอกจากนี้กรมชลประทานยังเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้มีส่วนร่วมในการบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้กับศูนย์การแพทย์ปัญญานันทภิกขุชลประทาน ได้ยอดเงินบริจาครวมทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบสี่ บาทค่ะ และถึงแม้ว่ากิจกรรมนี้จะจัดเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ แต่ในส่วนของนิทรรศการออนไลน์นั้นยังคงมีต่อไปเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้ที่สนใจค่ะ และนี่ก็ถือเป็นความตั้งใจของกรมชลประทานในการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับน้ำผ่าน Virtual Exhibition เพื่อให้เราทุกคนได้รับรู้และเข้าใจถึงการดูแลการบริหารจัดการน้ำไปจนถึงการรับมือกับปัญหาต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจที่จะใช้องค์ความรู้รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อให้ประชาชนได้ใช้น้ำอย่างมีความสุข เพราะน้ำคือชีวิต